สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Rise F อาวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบห้า และสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับการกลับมาของรถยนต์ขนาดเล็กที่ทุกคนคุ้นเคย Tata Nano สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอีกขั้น ดีไซน์ทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเราจะพาไปเจาะลึกกันแบบละเอียดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง คุ้มค่าน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เริ่มจากภาพรวมของตัวรถ Tata Nano สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง แต่รอบนี้มาในดีไซน์ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าทรงเลดแบบใหม่ที่มีดีไซน์คมชัดกระจังหน้าปรับให้ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูลงตัวกับรูปทรงของรถ มีให้เลือกหลายสีโดยเฉพาะสีทูโทนที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้ทำให้รถคันเล็กคันนี้ดูน่ารักแต่มีความเท่ในตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในต้องบอกเลยว่า Tata Nano สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่าไปมากเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพดีขึ้นนั่งสบายมากขึ้นมีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารด้านหน้าด้านหลังที่จัดวางได้อย่างชาญฉลาดแม้ว่าตัวรถจะมีขนาดเล็ก แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่อง ยู เอส บี และที่วางแก้วน้ำก็มีให้ใช้อย่างครบถ้วน ในเรื่องของความสะดวกสบาย Tata Nano รุ่นใหม่นี้ถือว่าใส่ใจผู้ใช้งานมาก มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศร้อนแรงของเมืองไทย ระบบล็อกประตูอัตโนมัติกระจกไฟฟ้าและระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกดก็มีให้ใช้งานครบถ้วน รวมถึงระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถที่ช่วยให้การขับขี่ในที่แคบง่ายขึ้นมาก ด้านสมรรถนะ Tata Nano สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ขนาด แปดร้อย ซีซี ที่ได้รับการปรับปรุงให้เงียบขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือในบางรุ่นยังมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าให้เลือก ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลขับง่ายแม้ในสภาพจราจรติดขัด ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Tata Nano สองพันยี่สิบห้า มีการใส่ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมการทรงตัวซึ่งหาได้ยากในรถระดับราคาเดียวกัน ทำให้มั่นใจได้มากขึ้นเวลาใช้งานทั้งในเมืองหรือเดินทางไกล สำหรับใครที่มองหารถยนต์คันแรกหรือรถเล็กไว้ใช้งานในเมือง Tata Nano สองพันยี่สิบห้า คันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากทั้งในเรื่องของราคาสมรรถนะความประหยัดและรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยมีคาแรคเตอร์เป็นของตัวเองไม่ซ้ำใคร ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นซึ่งถือว่าเข้าถึงได้ง่ายมากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติทั้งหมดที่ให้มา แถมยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ อะไหล่หาง่ายและการรับประกันจากศูนย์บริการที่ครอบคลุม โดยสรุปแล้ว Tata Nano สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ สวยขึ้นฉลาดขึ้นและตอบโจทย์คนเมืองมากยิ่งขึ้น เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถยนต์ปีนี้ หากคุณกำลังมองหารถเล็กราคาเบาๆ ที่ใช้จริงได้ทุกวัน Tata Nano สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Future Rides F R ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ